ตามป่าต๊อกไป อุ้ย โอ้ มันมื่นแง่วด้า นี่ครับ <coughs> ทางเข้ามาหมายก็ประมาณนี้ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้โห ฮัลโหล โอ้
มันย้อนได้นะ กิโล
นั้นได้ถอดเตี่ยวลงน่ะ
นะครับ เหยื่อนะครับ พี่มัดสองคอเลยได้ครับ แล้วก็โหเอาไม้ตั้งตั้งตั้ง แล้วก็ยกขึ้นมาอ่ะ
รอบแรกแม่
โอ้โห ขอโทษ อันนี้คือป๋าอะหยังครับเนี่ย
ป๋าสร้อย
ป๋าสร้อยน้อยเลยเนาะ
เจ้า
อ๋อ เปิ้นเอาไปทำอะหยังครับเนี่ย ตั๋วน้อยๆ อี้
ส่วนมากจะไปแป๋งส้ม ห้องแป๋ง อ๋อ แล้วแต่ค่ะ เอาลาบก็ได้
ลาบป๋าส้มเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ปลามันจะโม้ของ เอาไปชาวโลเลย
อันนี้รอบสองแล้วอี้
เจ้า รอบแรกแม่เอาไป เพราะอันหมวกเจ้าเทกันเลย
โอ้
หมวกมันต้องมาเมื่อ
ต้องมาเจ๊าๆ เนาะ ป๋ามันขึ้นเจ๊าเนาะ สวัสดีครับ อยู่ช่องพรานพาเที่ยว ป๋าต๊อกกำลังตั้งใจครับ มาถึงแล้ว น้ำหลง เอาไปดูเปิ้น ขอดูหน่อย ได้ไหมครับตา
โอ้ ป๋ามาถึงช่วง
ก็เอาหยังเป๋นเหยื่อยะตา
อาหาร อาหาร
อาหาร อ๋อ บ่ได้เอาเหยื่อสด บ่ได้ไส้เดือนเนาะ
ป๋ามาหนัง
ประมงจ๋นเปิ้นเลื่อมเนาะ ส่วนใหญ่เปิ้นมาก็ได้เนาะ
ไม่ได้อย่างนั้นน่ะ ป๋ามาเนี่ย
ฮ่า น้ำมันขึ้นเนาะ ขุ่นจะดี ฮัลโหล อันนั้นนี่หยัง อ๋อ ยกยออะ ยกยอ ยกยอ ขอดูหน่อย อ๋อ มุมนี้ก็งาม อ๋อ สวยดีเนาะมุม ข้างใต้น่าจะติดอะเนาะ ได้ก่อครับ
ได้ค่ะ
อ๋อ ป๋าหยังครับเนี่ย
ป๋าสร้อย ป๋าขาวเองอะ ป๋ากด
โอ้ อ๋อ อย่างมุมนี้เปิ้นมาตกป๋าครับ
นะ มันเป๋นก้อนหินอะ
อ๋อ มันติดมันก่อ
ขำ
อ๋อ คือต้องตกลอยได้อย่างเดียว
เจ้า
อือฮึ รู้เยอะเลย
จำนี่แม่นบ่ละก้อนหินอะ
อ๋อ ครับ
ป๋ามันแทรกหลากเลย
อ๋อ คือเปิ้นเอามาไว้ชะลอน้ำใช่ป่ะ
เจ้า
อ๋อ
มันมีก็ตั้งแต่ฟังเนี่ยนะ ได้ฟังปูนหน่อย
อ๋อ ต้องตกลอยอย่างเดียว
ก็ ป่ามันก็จักไปหาม
<laughs> ให้ดูยกหน่อยเข้าไหม อ๋อคือตกน้ำนองนี่เราบ่ต้อง ใส่อาหารเนาะครับเนาะ
ต้องใส่ค่ะ ป่ามันถึงจะเข้ามาวนเวียนในน้ำ
อ๋อ อ๋อแล้วแต่จังหวะเรายกเนาะ
นั่นแหละ
work อยู่ work อยู่ เห็นน้ำมันขึ้นมาได้เลยเข้ามาดูอ่ะ
เจ้า
อ๋อเดี๋ยวไปหาทุ่นลอยที่ปัดตอกก่อน <laughs> ทุ่นลอยทุ่นลอย เอาทุ่นลอยมาตัวก่อน
สักอย่างนะ นี่แหละ
นี่
หมวกก็ยังมีนะ
มัดเอามัดเอา
เดี๋ยว
ถอดตะกัวออก จิเทแกไปนั่งบุญแตะ มันเป็นมหินตั้งลุ่มอ่ะเนื้อว่าแกอย่างมาตกลอยวะ ถ้าเป็นยกย้อน
เดี๋ยวเห็นเนี่ย
ครับเป็นได้ปลาสร้อยปลากุดละ เป็นว่าไอ้นั่นมันนั่งหันอ่ะ แต่มันใจอาหารวะ
เดี๋ยวเหม็น
ฮะ
เดี๋ยวเหม็น
อ๋อห้องอยู่มินเพิ่นว่าอาหาร
เดี๋ยวเหม็นเห็นละ
อ๋อเนาะขาวจะโลเนาะละ ตัดร้อยดีกว่าน้ำตุนพุ่น อย่าโซดครับ <laughs> น้องถาม ที่เหยื่อสดอย่างเดียว ต้องใจจืนกันไงอ่ะเอาลงหน้าไฟอ่ะ
เป๊ะมันละ
อืม
น้ำก็ท่วมครับแต่น้ำมันลด
ตอนไหน
กลางคืนแล้วครับ
แต่คือน้ำท่วมตรงไหน ท่วมนานี่หมดกะ อ๋อเข้าไปในนานี่เลยมั้งก่อน อ๋อแล้วก็
มันโลด
ลดลง อ๋อถ้ามันตกต่อเนื่องก็คือบัดลดเลยเนาะ อ๋อลด
นี้ซ้ำแหมนี่เรียบร้อย
อืม ถ้ามันซ้ำนี่แน่นอน อันนี้เป็นห้องไฟอย่าง ระวังมันรอด
นั่นแหละครับ
ใช่ไหม
ครับ แบบนี้ทำนิดน้อยนะ
เอาเข้าไป คุณบอกไปเลย มาแล้วครับ หนุ่มคอกซิ่ง
ครับ
ครับผม นาน
เฮ้ย ที่แน่ขอเหี่ยวผมเถอะ
เนาะ ก็ต้องขย่วละ กินน้ำผิดประเภทลูก
เพื่อกันแล้วว่าจะมาผ่อปลาสร้อย จอมปลาสร้อยจ้ะ
ปลาสร้อยไอ้บ่า มันต้องจอมลอยอ่ะ จอมตี้น้ำอย่างเงี้ยนะ หื้อมันแบบ เหยื่อมันปิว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 อ่ะ มันชอบกินอย่างนั้นอ่ะ
นี่นะ เดี๋ยวผมต้องไปบงมันมัดคอ
<laughs>
เนี่ย
ทุ่นลอยซะมันมีอ่ะ น้ำก็จัดงามเนาะ
น้ำสวยมาก
น้ำสวยมาก เบ็ดซื้อเออเด็ก เนี่ยอะไรให้มันโกงหา มาจ้องปามหินเนี่ย
ขึ้นกิ่งให้กันเลยเหรอ โกงแน่นอน เข้าเร็วกว่าแต่นะ
เข้าเร็วนะ อาหารเนี่ย
ติดละ
ย้อนก่อ หนุ่ม ติดละก้า ทึกทึกทึก
ย้อนละ ย้อนละ
เอ้า เอ้า
เฮ้ย ผมขอเยี่ยมมากเลยเนาะ
โห คำยังไง
มันย้อนมาไหนเกี้ย
เออ นั่น ฮัลโหล โอ้
ย้อนไปไหน
นั่นถอดเตี่ยวลงน่ะ
นะครับ เหยื่อนะครับ พี่มัดสองขอเลยได้ครับ แล้วก็โหเอาไม้ตั้งตั้งตั้ง แล้วก็ยกขึ้นมาอ่ะ เอา
นะ เดี๋ยวผมไม้ตั้งเอานะ
เอาติ่มกำสักเตื้อเหรอ
เดี๋ยวก่อนครับ มีมะขามน้อยนะ งวด
แต่ใช่ล้ำอยู่ เขาว่าเอาอย่างเหรอ ขี้ดินอะ เวลามือมันนี่เนาะ เอาขี้ดินถูถูถูอ่ะ
มันบ่หายนะ
ออกแต่เฮ้ย
บ่ทราบเหรอ
บ่ทราบครับ ขี้ดิน
อ๋อ มีกลิ่นติดเลยเนาะ
ครับ มีกลิ่นติด
โอ้โห ปลาตอกเอาปลาขามน้อยกุ้ยเหรอ
เด็ดเนอะ
อะไรเลยอุ้ย มือกวดออกอ่ะ
ต้องใส่นักต้องใส่นัก
มองแสบเอาเนาะ นุ่งกำไปเลย
กลับมาพี่
กิมบอกมานี่
มันจำเป็นนะครับเตือนนะเนาะ
อยู่แคทนี่น้อยเดียวนั้นเนี่ย
แดดร้อนๆ เหงื่อปูออกปูออกเห็นเนาะแสบเนาะ
ใส่ตามมะขามนี่เด็ด
หัวก็พอดีๆเด้อ <laughs> โอเค เจือกหันมันได้เหรอ เหมือนกับเปิ้นแปลงไว้ให้เฮาเนาะ
ครับ หมดเนี่ย
ว่าน้ำมาใหม่ๆเนาะวีดขึ้นจ่องเต้นนี่อย่าพกเอาเต้นนั่นน่ะ ดีก็หาใจเอาของเปิ้นอ่ะ
ว่า
<laughs> เจ๊ลักรู้เอานะสื่อรู้ เนี่ยมันได้เยี่ยมมามันกำกันท่าเลย
แกมก่อนนะ เอาใส่น้อยเดียวเหรอ
เอาเลยพี่เต็มที่แล้วครับ หมดง่ายจ้ะฮะ
โอ้ ของไอ้มีตั้งแต่ปีแล้วแล้วนั่นน่ะ <coughs> เห็นไหมขยึกขยึกกับรอ ไหนอันนี้รอบสองละอี้
รอบแรกแม่ไปละ
โอ้โห โคตรข้อ อันนี้คือป่าอย่างครับเนี่ย
ปลาสร้อยค่ะ
ปลาสร้อยน้อยเลยเนาะ
เจ้า
อ๋อเปิ้นเอาไปทำอย่างครับเนี่ยตัวน้อยๆอี
ส่วนมากจะไปแปลงส้มห้องแปลงแล้วแต่ค่ะเอาลาบก็ได้
อ๋อ ลาบปลาส้มเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ปลามันจะโม้ครับ เอาไปชาวโลเลย
อันนี้รอบสองแล้วอี
เจ้ารอบแรกแม่ไปเพราะอันหมวกเจ้าเทกันเลย
โอ้
เหมาะมันต้องมา
ต้องมาเจ้าเนาะป่ามันขึ้นเจ้าเนาะ โอ้นะคนยกยออย่างพวกเปี้ยหมดอ่ะเป็นยังไง
ตกน้ำ อยู่กับฝนเลยค่ะว่าเจ้าฝนตกแต่เนาะ
อ๋อ โอ้ต้องมีความพยายามขนาดนั้นเนี่ยนั่งเปี้ยฝนเลยกะ
เจ้า
โอ้ลงทุนขนาดนั้นเนี่ย โอ้เยอะเยอะเยอะ อันนี้คือปอแล้วเนาะ
เจ้า
อ้าวแล้วเก็บยังพอละ
เอาพี่ครับแม่ปีครับ
อ๋อคือแม่
ครับ
<laughs> โอ้โหได้เยอะ
เขาเอาไปนักแล้วคนที่มาจอมตะมูแนว
อ๋อกะ อ๋อคือเดี๋ยวตามไปดูก่อน ไปพอแหกกำล้อ อ๋ออันนี้ว่านได้เห็นแล้ว โอ้โห
เหนือปลาสร้อยค่ะ
อ๋อนี่คือปลาสร้อยน้อยเนาะ
อ๋อ
ครับ ผมว่าจุ๊บแป้งทอดกรอบน่าจะลำอยู่นี่เนาะ
ได้เหมือนกันค่ะ
มันเหมือนป่าที่เมืองคองอ่ะเคยเห็นก็ที่เขาว่าป่ากลมมอนป่ามอนอ่ะอย่างน่ะ
เจ้า เจ้าเอาแบบอัน
อ่า
อะไรนะปลาไข่น่ะ
ครับครับใช่ เป็นปลาก้างอ่อนอ่ะก้างแกจะอ่อนมากเลยก้างเป็นปลาเนื้ออ่อนก้างอ่อนอ่ะ
อันนี้เขาเอาลาบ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  ลาบแบบอันลาบอีสาน
อ๋อบีบมะนาวใส่เนาะ
เจ้า
อืมน่าสนเมนูนี้เดี๋ยวลองไปทำดูก่อน อ๋อนี่คือ
ถ้ามีมีดได้เนาะ
อ๋อเก็บในพับอีเลยเนาะครับเนาะ
เจ้า มันไม่ใช่เหมือนอันทางอีสานอีสานเขา
เอ้ยระวังครับระวัง
อีสานเขาจะมามีก้น
อืม
มามีก้นจำ
อ๋อคือเป็นเสมอไปเลยกะ
เจ้า
อ๋อ อันถ้าป่าใหญ่เข้ามันกระโดดออกหมดอะกะ
เขาต้องยกมือเบยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยระวังครับพอได้อยู่ติด อ่ะ อ่ะ
ค่ะ
โอ้อยู่คนเดียวนะ <laughs> พอที่นั่งอย่างครับโอ้ โอ้ยเหมือนต้าเป็ดเลยอ่ะ ไปปะตอกไปซอจำ ฮะสองคนแม่ลูก ได้ปลาเป็นหลายโลขนาด อันนี้ได้น้อยวะเอาไปขายรอมแล้ววะ
10 โลนะ
โอ้ ได้นักเตะเฮ้ย ตะกี้เอาไปก่อนรอมนักกว่านี้วะ สองข้อกระชังนะวะ
แล้วเกี่ยวได้
เป็นลาบแป๋งปลาส้มขายลูก
มันต่างเลยนะ
ครับผม <laughs> ไปละ น้องเปิ้นบอก บ๊ายบายปี้ก่อนวะ เดี๋ยวเขาจำความหัวลูกแล้วก่อนนะ <laughs> ดูครับเพื่อนๆ หลังจากฝนตกเมื่อคืนทั้งคืน สภาพฝายก็คือแบบนี้นะครับ ตกลงไปนี่ไม่ต้องถามหาโรงพยาบาลอะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเดินไปตรงจุดนี้ เดี๋ยว กลัวมันพังมากเลยอะ เนี่ยครับ คือเสียงดังมาก ตรงนี้ก็ประมาณอยู่ประมาณสักประมาณสองช่วงคนอะ ถ้าสูง 160 นี่ไม่เหลือ น้ำเยอะมาก พอแล้วครับ ไม่กล้ายืนนาน นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าปลากดมันจะขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูคอนเทนต์จากป๋าต๊อก ได้ยัง ได้ก่อ ครับ อ๋อ ดีละตี้มันบ่ได้หาย
ครับ
โทรศัพท์สตางค์
ครับ
นั่นน่ะ
จื้อช่องอะหยังวะครับ
พรานพาเที่ยว ผมมาช่วงที่ปลามันไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขับรถออกมาแล้ว ตามป๋าต๊อกไป โอ้ย โอ้ มันมื่นแง่วด้า โอ้ มันมื่นแง่วด้า มื่นแง่วด้า นี่ครับ ทางเข้ามาหมายก็ประมาณนี้ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้โห